อยากดูอะไร
โอเค
อยากดูอะไร
ตอนนี้กรรมการกำลังตัดสินพวกรางวัลใหญ่อยู่พี่แต่ว่า
รางวัลใหญ่นี่ใหญ่คือยังไงแกรนด์แชมป์เห็นบอกได้ไปแล้วนี่
อ่ะแกรนด์แชมป์มาได้แล้ว มันก็จะเหลือพวกแบบเขาเรียกอะไรรางวัล
เขาเรียก
ตัวต่อไปนะครับเป็นไซส์
ย่อยๆที่เป็นรางวัลใหญ่เหมือนกัน
ใหญ่แต่รองลงมา
70 บุนะครับ
ใช่
บ่อ
อ๋อใหญ่
ก็จะเริ่มตัดสิน
ใหญ่รองลงมา
อย่างเงี้ย
137 137 นะครับ
อ่ะแอบ
ก็พวกเขาเรียกอะไรอ่ะ
ตันโจรหัส
พวกชื่อดอกไม้ป่ะ
อ่ะใช่ใช่ใช่
7R7003 นะครับ
ใครไม่รู้ชื่อดอกไม้ย้อนกลับไปดู EP จำชื่อ
ปีที่แล้ว
EP ไม่ได้ว่ะจะ
ไซส์
เป็นปี
ไม่คือ
70 นะครับ
ที่แล้ว
จำชื่อ EP ไม่ได้เขาเรียกว่า
เกี่ยวกับงาน TNPA นี่แหละใช่
เกี่ยวกับงานประกวดนี้แหละครับก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะมีแบบวิธีแยกอะครับว่าไอ้ดอกไม้เนี่ยเขาแยกกันยังไง
ใช่
ดอกไม้เช่นอะไรนะ ซือบากิ
ซากุระ
ซากุระไพโบตันแล้วอะไรวะ
โบตัน อ่า
ไอชื่อดาราเอบีอะ
ฮะ มิยาบิ
เมียบีโอ้ขาดไม่ได้เมียบีไพโคคุ
จำแม่นใช่
เรื่องแม่น
เกียวอย่างเงี้ยเรื่องอย่างเงี้ยแม่นมากนะครับ
โอเค
อันนี้ไงเจอแล้ว
ต่อไปนะครับไซส์ 65 นะครับ
โคกุดอย ทำไมเดี๋ยวนี้ชอบโคกุดอยจังเลยวะ
65 นะครับ
เนี่ยเดี๋ยวนี้ทำไมชอบโคกุดอยจังก็ไม่รู้
อืม
ยุคใหม่แล้วพี่ยุคใหม่เขาเลี้ยงดอยกันหมดแหละ
บ่อ หมายเลข 8 นะครับ
แต่มันเป็นแบบปลาที่ดูแบบขาวเนียน
บ่อหมายเลข 8
มัน clean
มัน
นะครับ
ตา
เนียน
มัน clean อะบอกไม่ถูกอะ
แล้วก็ดูคมเลย
ทำไมเราชอบโคกุดอยจังวะ
แล้วดูนะ
บ่อหมายเลข 8 นะครับ C6501 นะครับ
ตัวนี้เป็นดอยตัวนี้เป็นกินลิน สองสไตล์
แล้ว4ตอนเหมือนกันด้วยอ๋ออันนี้3 ตอน
อืม แต่ดอยเวลาเขาทำเขาเรียกอะไรเป็นตอนเนี่ยดอยมันจะแบบ
สองสไตล์ ผิวมันเนียนผิวมันเนียนมากเลยนะ
ตอนมันน่ารักนะ ใช่
อ่ะเดี๋ยวกรรมการเดินมาแล้ว
โอเค
หลบนิดนึงหลบนิดนึง
ชึบ อ่ะหลบกรรมการหน่อย
หลบนิดนึง
และ
ไปทางนู้นไหม
ครับ
ไซส์60นะครับ บ่อ31นะครับบ่อ31นะครับ
เราลองมาดูปลา
ดูดิครับ
ตันโจนะครับ R
ใหญ่ๆบ้างไหมพี่นัท ตัวใหญ่
ถ้าตัวใหญ่ต้องบ่อใหญ่อยู่ข้างหลัง
6003 นะครับ
ๆอ่า
ถ้าตัวใหญ่ต้องบ่อใหญ่ โอ้โหนี่ไง
นี่ ใหญ่จริง
โอ้โหอ๋อไอตัวนี้ดูไปแล้วเมื่อกี้ที่บอกหน้าอุ้ม ซันเก้
ผมว่าซันเก้เนี่ย
อ๋อเรารู้แล้ว ทีมสีแดงก็จะไปที่บ่อก่อนแล้วกรรมการตามเข้าใจว่างั้นเราดูสีแดงเป็นหลัก
อ่าใช่ใช่
ว่า <laughs> พยายามห่างๆเขาจะได้ไม่ไปรบกวน อันนี้ยังไม่ ขอดูใหญ่กว่านี้
นี่ก็ใหญ่อยู่นะไซส์70
เนี่ยพวกเลข8อะอยู่เนี่ยเนี่ยเลข8อะอยู่บ่อเนี้ย เลข7เลข8
เออ
อ่ะอยากเห็นโคกูไซส์8
โอ้โหไซส์8
เนี่ยเผื่อแบบว่าเวลา
สามตอนด้วยใช่ไหม
นักเลี้ยงเห็นแล้วแบบเป็นแรงบันดาลใจเนี่ย3ตอน
อืมสามตอน
เนี่ยโคกูเล็กไซส์8เนี่ย
โอ้นี่ อันนี้พิมพ์นิยมเลยปะเนี่ย
ใช่ เนี่ยใช่เนี่ยพิมพ์นิยม
ใช่สวยนะ
ไซส์ 8สวย
สามตอน อย่างนี้เราเรียกว่าแดงได้หรือยังพี่
ได้
บางคนอาจจะเข้าใจว่าแบบว่าแดงมันต้องแดงจ๋าเลยอะจริงๆก็ไม่นะ
เนี่ยเฮ้ยแม่งสวย แดงต้องบอกว่ามันมีหลายเฉด
อืมครับ
บางทีมันก็อย่างที่บอกอะแล้วแต่ละฟาร์ม bloodline มันไม่เหมือนกันไง
ใช่
สีแดงของโคกูเนี่ย bloodline มันไม่เหมือนกัน แต่คิดดูนะไซส์8เนี่ย สีเขาเรียกสม่ำเสมอนะ
ครับ
น่ารักตัวนี้ว่ายเขาเรียกว่าย slow ด้วย
สีอย่างนี้พี่ว่าผ่านมาเลย
ไวสโล
โอ้โหเดายากว่ะโอ้โหเดายากว่ะอันนี้เดายากว่ะ
ซาไก โทนสีมันซาไก
แต่วันนี้ตอนไปสัมภาษณ์เพโต้พี่เดชช่วยการันตีคนว่ามัตสึเอะดี
มาซีเอดีนี่
มัตสึเอะก็ดี
อ้าวอันนี้ยกไปแล้ว
อ้าวยกไปแล้วนี่อันนี้เดี๋ยวเตรียมไปดูมันจะไปอยู่บ่อแชมป์อ่ะ
เป็นไซส์ 8 ใช่ครับ
อ๋อรู้แล้วพี่ดูจากมุมนี่ก็ยกไปแล้วเนี่ยดูเล็งไว้ก่อนเลยนะโอ้โหตัวนี้ตอนแม่ง
ไซส์ 75โอ้ย
ดีอ่ะ
อันนี้ก็แอบชอบนะโชว่า
นี่ก็แอบชอบนะอันนี้โชว์โอ้
สวยนะ
อ่ะ ตัวนี้แชมป์ตัวนี้จะเรียกคลาสสิกหรือคินได พี่ว่ากลางๆ
มันมีความเป็นแบบคลาสสิกนะ
มาคลาสสิกมากกว่าไอ้ตัวนี้พี่ชอบเหมือนกันว่ะ
ใช่มีความเป็นอารมณ์คลาสสิกมากกว่า
คือจะบอกว่าดำมันวางดีมากเลยเว้ยดำมันวางดีมากเลยอะวางแบบเขาเรียกว่า
แล้วเป็นปลาโชว่าแบบหน้าตามันบอกว่าเป็นไดนิชิอะ มันมีความเป็นเขาเรียกอะไรเหมือนไดนิชิอะนะ
บอกไม่ถูก บอกไม่ถูก
เออ
หน้าตาแม่งพิมพ์นิยม
ใช่ครับหน้าผ่าอืม
หน้าตาพิมพ์นิยม นะ
ไซส์80ใหญ่อยู่นะ
80 80ถือว่าใหญ่นะ
ใหญ่นะ
นี่ถ้าตัวใหญ่ๆดูแบบนี้โอ้เนี่ยพี่มองเลข8เอาไว้อนุนตันโจ80หน้าตาจะเป็นไงครับ อ่ะตันโจโคกุ80จะเป็นยังไง อ้าว น้องหุบคีบไม่เป็นไรผ่านไปเลยดีกว่า น้องหุบคีบอ๋อ อันนี้อะไรโคกุ80อ่ะเมื่อกี้ก็ 80ตัวนี้ก็80ลองดูตัวเมื่อกี้รู้สึกแดงจะทึบกว่านี้ตัวนี้โปร่งๆถูกป่ะ
โอเค ครับ
แต่อันนี้ก็
วอลลุ่มคนละแบบกันเนาะ
คนละแบบเลยนะ
อืม
เห็นไหมบอกเขาเรียกว่าปลาไซส์เท่ากันนะเว้ยอ้วนพอกันเขาเรียกว่าหนาพอกันเนี่ย
ครับ
แต่ pattern คนละแบบเนี่ยให้ความรู้สึกไม่เหมือนกัน
ใช่
มันก็สบายตาไปอีกอย่าง อันนี้ ดูบรรยากาศรอบๆนะโต้วันนี้ถือว่าคนมากันเยอะนะ นี่ตันโจ
คนเยอะอยู่
ตันโจ80นะครับตัวนี้ตันโจ80ตัวนี้รู้สึก
อืมแต่ตันโจมันแดงดีจังเลย
อันนี้ดูไปแล้ว อันนี้ดูไปแล้วอันนี้โชว่า อันนี้อะไรนี่ชิโร่อ้าว นี่มา ดูชิโร่80บ้างไหม ชิโร่80เป็นยังไงอะชิโร่80ชิโร่นี่ก็หาตัวใหญ่ๆยากนะ80เนี่ย
แต่สีดำก็เข้มมากนะพี่นะ
อุ้ยตัวนี้หนามาก
อย่างนี้ อย่างนี้เราเรียก finish ยังครับ
ไม่รู้แชมป์ชอบฮะ อะไรฮะ
เราเรียกว่าดำ finish ได้หรือยัง
เกือบ 100% แล้ว
ใช่ไหม
เกือบ 100% แล้ว
นี่ขนาดไซส์8นะ
ใช่เกือบ 100% แล้วอีกนิดเดียว
อืม ก็ยังเหลืออยู่นิดๆหน่อยๆแบบโซนนี้เนาะตรงนี้
นิดเดียว
เหลืออีกหน่อย
นิดเดียวแต่ว่า
โตได้จนตาย สีอะ
อ้าว
อ้าวสวัสดี
โอ้
พี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็ต้องแบบว่า
พี่ไอ้ตังกวาเจอพี่ยัง
5 ขวบ
เจอแล้วเจอแล้วสวัสดีครับเออ
อ๋อเจอแล้วนะครับนี่ผู้สนับสนุนยังเป็นทางการที่ฟาร์ม <laughs> พอดีไลฟ์อยู่เลยพี่มีส่งมาไม่ดูอย่างเดียวเนาะ
ได้เอาเลยครับ ใช่ใช่ดูอย่าง
โอเค โอเคครับนี่ครับต้องบอกว่านี่แอบเชียร์นิดนึงลูกค้าตัวอย่างเน้นสุขภาพปลานะฮะก็ปลาไม่ค่อยป่วยด้วย
ล่าสุด พี่เอกเอา สีเดียวไปใช่ไหมครับแพลตินัม
ใช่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  พลาตินัม
อ๋อล่าสุดพี่เอกเอาแพทตินัมไป
ใช่ แพลตินัม
ซา
อ่า
เพิ่มครับ
กาซุเมะ
ใช่ซากาซุเมะใช่
ซากาซุเมะสวยพี่สวยสวย
ใช่
พี่เอกตั้ง
ก็
เล็งไว้ตั้งนานละ
โครงการไว้ว่า อยากลองมาสีเดียวเยอะขึ้น
อ๋อมันไม่เชื่องอะครับพี่หรือว่า
ดูไปดูมาปลาสีเดียวมันดูแล้วมัน ทรงไซส์อะไรพวกเนี้ยมันถูกใจกว่าเออใช่
แบบ นั่นไง นั่นไงเห็นป่ะ เราเคยบอกแล้วบอกว่าสุดท้ายพอเดี๋ยวพอนักเลี้ยงอะหาตัวตนเจอเดี๋ยวจะเริ่มแบบเห็นทางแล้ว
อ่า ใช่ใช่ใช่
บางคนเลี้ยงเมื่อกี้เมื่อเช้าผมเพิ่งสัมภาษณ์ไปคนหนึ่งเขาบอกมีบ่ออันนี้ของฟาร์มอื่นนะหมายว่าเขามีลูกค้าของเขาอะ
ครับ
ตันโจอย่างเดียว
อ๋ออ่า
โอ้
อย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ตันโจอย่างเดียว
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ปลาสีเดียวมันดูไปดูมามันดูได้ยาวกว่าใช่ใช่
เออ เริ่มชอบแล้ว นั่นเนี่ยนั่นเนี่ย
ครับครับ
เฮ้ยแต่ปลาสีเดียวจริงๆตัวเลือกก็เยอะนะครับ
ใช่จริงจริง
ครับผม
หลายเฉดหลายสีเนาะใช่
ใช่
พี่ชอบอาก้ามาซึบะไหม
อากามาสุบะยังมองภาพไม่ออกเลย
ผมถามลูกค้ามาไม่ให้แล้วตอนนี้กำลังเล็งอยู่ว่าเฮ้ยเอาเข้ามาดีไหม
<laughs> มันต้องดูภาพถ้าพูดอย่างนี้ยังจัง
เอ้สีแดงหลังเป็นตะข่าย
ขายนิด
สีแดงหลังเป็นตะข่าย
อ๋อเออ ก็น่าจะสวยน่าจะสวย
ใหญ่เหมือนกันเนี่ย
อ่าลอง
ใหญ่เหมือนกัน เนาะ
<laughs> ได้ได้ได้
โอเค
ๆได้ครับขอบคุณ
ได้ครับพี่
ขอบคุณครับ
มาก
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ได้ครับ
อ่ะมาดูโชว่ากันมาดูโชว่ากันต่อตัวนี้เมื่อกี้สะดุดอันนี้ก็ยังคินไดหรือคลาสสิกวะพอๆกัน
พอๆกัน
พอๆกันแต่ตัวนี้หนามากนะตัวนี้80แต่ดูทำไมดูหนาจังวะ
มันจะบอกว่าคินไดก็ไม่ใช่นะ หนาหนาจริง
ตัวนี้80นะ หนามาก หนามาก
ดูข้อหางนี่
หนามาก
จำมั่ม
หนามาก เฮ้ยตัวนี้แม่ง ตุ้ยนุ้ยมากอ่ะ
น่ารักนะ
ตัวนี้แม่งตุ้ยอ่ะบอกไม่ถูกน่ารัก
มาดู pattern หน้าแดงข้างดำข้าง
อ่ะ ครับ ดีครับ
นี่ครับ
<laughs> โอเคครับ
เจอ
คาราชิเหรอ
ทีมงานสื่อร่วมชะตากรรมนะครับ
ไม่เป็นไรเธอทีมงานสื่อ
ทีมงานสื่อร่วมชะตากรรมนะครับ
โปรโมทช่องคุณต้นให้เลย เหมือนกัน
อ๋อเช่นกันอันนี้ก็
อัน
TikTok
นี้ยูทูบไม่แล้วแนะนำคุณต้นก่อนอันนี้ต้นคุณต้นนี้ก็รู้ใช่ไหมเขาอ่านต้นนี้ก็รู้ไหม ครับก็อันนี้เราก็มานั่งดูครับ
ครับผม
<laughs> โอเค ได้
ครับ
ครับครับขอบคุณครับ
เฮ้ยอันนี้พี่นัทพาดูตัวนี้หน่อยดิ
เอ๊ะ
ไหนอันนี้คืออะไรอันนี้มันโอก้อนหรือคินคาบุโตะวะ
มันมีเงาเงานะพี่
อันนี้ควร พี่ว่าพี่โอกอนเว้ย
อย่างเงี้ยเข้าธีมใหญ่อลังการ
แชมป์ โอกอนว่ะคือแต่เข้าใจนะมันไม่ได้โดนแดดเต็มๆเว้ยแต่ขุ่นแต่โอเคเกล็ดเกิดอะไรเรียบร้อยดี
อืม แต่ก็เห็นใน
โคกุตัวนี้ผิวสีหนานะ
หนากว่าหนากว่าตัวอื่น
ใช่หนาก็ตัวอื่นๆแต่ว่าแบบ ก็เข้าใจอ่ะมันสองตอนนะว่า
ๆแต่สองตอนอย่างนี้คนหลายคนก็ชอบนะ
ชอบพี่นี่แหละเป็นคนชอบตอนน้อย <laughs> คือพี่เป็นคนชอบปลาตอนน้อย เนี่ย
แต่ตอนนี้ก็แบบสองตอนอย่างนี้ก็สวยนะ
ถ้าสีหนานะสีหนานะ
ใช่
อ๋อตัวนี้โอกอน
โอกอน
ตัวนี้คือโอกอน เนาะแล้วก็ มี อ๋อนี่ดูไปแล้ว
แต่โอกอนนี่มันไม่ใช่ว่ามันจะสีเหลืองกว่านี้เหรอพี่แชมป์
เฮ้ยไม่ใช่เว้ย
มีหลายเฉดเหมือนกันโอกอนแต่อันนี้มันดูมีความเงาด้วยนะ
ใช่ ไม่
โอกอนปกติเหมือนจะไม่เงาขนาดนี้แต่อันนี้เงาเลย
โอกอนส่วนใหญ่วัน นั้นใครบอกมาบอกว่าส่วนใหญ่เขาเล่น ยามาบุกิอ่ะมันจะมีความ shining มากกว่าเพื่อน
อ่ะมันเหลือง
คือมันเหลืองมันออกเหลืองไงมันออกเหลือง
อืม เดี๋ยวมาพูดถึงโอกอน
เฮ้ยโต้เมื่อกี้ที่บอกปลาแปลกอ่ะโต้เห็นตัวนี้แล้วใช่ปะ
ไปแล้วพี่เฮ้ย
อ๋อไปแล้วใช่ปะ
แต่มันก็เฟี้ยวนะ
เฮ้ยไปแล้วจริงเหรอ
สวยนะตัวเนี้ย
ตัวนี้ไปแล้วจริงเหรอ ตัวนี้ไปแล้วจริงเหรอ
อย่าง
นี่เราจะดูโกซันเก้เนี่ยเราก็มาเจอปลาแปลกเนี่ยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าโกซันเก้ตัวโตแม่งไปนู่นหมดแล้วเขาเรียกว่าจะต้องไปเป็นแชมป์
อันนี้คืออะไรอ่ะพุทธกู
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ คิดไม่ใช่ฮะเดี๋ยวนะ คิโคคูริวเดี๋ยวนะเบนิคิโคคูริว
อ่ะ
น่าใช่ไหม
น่าจะใช่
น่าจะใช่เบนิคิโคคูริว เบนิคิโคคูริว
มีความ
อันนี้ดูแล้ว นะ เบนิคิโคคูริวอ่ะเปิดน้ำ เดี๋ยวนะมาแล้ว อ่ะโคกู80อีกตัวหนึ่ง อันนี้โคกูไซส์80เซนอีกตัวหนึ่ง อ่ะแชมป์ตัวนี้3ตอน พอดีพอดี ไม่ทึบไม่บางมาก
อืมเป็นสามตอน
นะ
แต่สีมันไม่เหมือนกันเนาะ
เห็นไหมบอกแล้วว่าเฉดไม่เหมือนกัน
เฉดสีไม่เหมือนกันใช่
อันนี้ดูแดงกว่าอันนั้นมันดูส้มหนัก
ตัวนี้ความสม่ำเสมอพอๆกับตัวเมื่อกี้บอก น่ารัก
แต่นี่คือคอนเซ็ปต์เลยนะหัวใหญ่อะไรนะไหล่กว้างข้อหัก
คอหางหนา
ทุกคนลองดูได้เลยนะฮะ
แต่มันก็ดูเป็นปลาที่ยังโตไปได้อีก
ใช่พี่ชอบโชว่าตัวเมื่อกี้ที่บอกว่าหุ่นเหมือนหมีน่ารักนะ
อ๋อ
ที่อยู่ลุมเนี้ย
ผมอะชอบปลาหุ่นประมาณนี้มากกว่า
ไปได้อีกอ๋อแชมป์รู้แล้วแชมป์ไม่ชอบหนามาก
อันนั้น อันนั้นมัสโซมันเยอะไป มันดูเป็นปลานักกล้าม
นักกล้าม
ชอบอะไรนิ่มๆชอบอะไรนิ่มๆ
ชอบอะไรอะชอบอะไรนิ่มๆนี้แบบอึ้งนะชอบอะไรนิ่มๆเนี่ยอ่ะตัวนี้ก็หนาอะไรวะเนี่ย เนี่ยฮะโคกู80นี่มีตั้งเยอะ เห็นนะ
แต่นี้
ไซส์80นี้
โคกู 80นี่
หุ่นดูจ้ำม่ำกว่านะ
โคกู80นี่ มีให้เยอะเลยนะครับ ตัวนี้เรียกกี่ตอน3 4
น่าจะสี่
โอ้ใหญ่ครับ
เห็นไหมไป
L
อันนี้พวกปลาแปลกไปแล้ว เห็นนะพี่แชมป์เล่นอะไรตัวนี้เดี๋ยว
เราลองวนดูตอนประกาศรางวัลไหมพี่
เขา นั่นแหละกำลังจะบอกว่าเขาเอาอะไรมาย้ายไปบ้างแล้ว เดี๋ยวดูก่อนดู overall ก่อน ดูโอเวอร์ก่อน นี่เราข้ามพวกไซส์60ไปเลยนะเนี่ย50 60เนี่ย
50 60เรา
มันดูหมดไม่ทั่วไง มัน50 60เนี่ยมันจะอยู่แถวๆเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวนะ เนี่ย
ดอยโอจิบะ
ไม่ร้อยตันโจอยู่บะ
เออตันโจโอจิบะ
ตันโจอยู่บะไอ้นี่ที่แปลกอ้าวเนี่ยมาแล้วกูจะกูหัว เขาเรียกว่าหัวเป็น
เฮ้ย
รีเวิร์ส
reverse
reverse คุจกุ
เฮ้ยแต่มันหุบคีบว่ะ ไม่ค่อยอยากจะปิดออกบ่อยอย่างนี้แชมป์นึกออกป่ะพี่กลัวเดี๋ยวแม่งพุ่ง
โดด
เพราะว่าเนี่
เนี่ย
แป๊บๆได้อยู่ใกล้
ยเปิดเถอะ เปิดเถอะคือเพราะว่าพี่เสียวเพราะ50คือพวก50เซนนี่แม่งเสียวพุ่ง
จะแบ่ง
ๆกำลังปัดเปรียว
มันยังบาดเปรียวอยู่
ยังปัดเปรียว
พวกตัวใหญ่ๆมันโดดไม่ไหวเลย
ใช่
เนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวรอว่ายมันทางนี้ก็พอเห็นอยู่ เนี่ย
แต่น่าดู
ฮะ เดี๋ยวมา มีอะไรอีกมีอะไรอีก น่าจะเกือบหมดนะ ไม่เขาไม่ย้ายอะไรมามั่งแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ อ้าวพี่แชมป์ไปไหนละ พี่แชมป์ไปไหนละพี่แชมป์เราดูตัวรางวัลได้ไหม ยังไม่มายังไม่มา ยังไม่มายังไม่มา สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ยัง เขาน่าจะยังไม่ให้เปิด
ไม่ได้เปิด
จะส่องผ่านตะข่ายไหมล่ะ
ได้บรรยาย
มองยากหรือเปล่า
ดูดิ มองเห็นไหม มองเห็นไหม อันนี้คือ
อ๋อเอ๊ะแต่งานนี้คือมันใหญ่สุดคือ80เซน
อันนี้
ใช่
ล็อกขนาดเหรอ
ใช่
ไม่ใช่มีแบบว่าแบบโอเพนเหรอ
ไม่ ไม่ไม่
แบบ
อันนี้คือใหญ่สุด80 เซน
มองเห็นไหมโต้พอจะส่องได้ไหมเขายังไม่เปิดตะข่ายเพราะว่า
ไม่เป็นไรครับเราบรรยายไปก่อน
อันนี้คือแกนแชมป์ก็ซันเก้นะฮะส่องก็เห็นได้นะโต้สวย ต้องบอกว่าโอเค3 ตอน 3 ตอนซูมิ เล็กๆแต่ว่ากระจายตัวดีแล้วก็ซูมิแน่นเป๊ะๆ
อืม แน่นแน่นจริงซูมิแน่น
เขาเรียกว่าเป๊ะแบบเขาเรียก finish แล้ว เมื่อกี้ใครถามมาที่บอกว่าไม่
ชิโร่เหรอ
พี่เคนบอกว่าไม่รู้ตอนเด็กจะเป็นยังไง
อ่า
นึกออกป่ะตอนเด็กเนี่ยดำมันน่าจะไม่ค่อยเห็นน่ะแล้วก็พอขึ้นมาก็แบบสวยขนาดเนี้ย
ถ้าเป็นของ NND อ่ะเขาก็บอกว่าดำมันก็จะมีอยู่แล้วแหละแล้วมันก็จะเข้มขึ้น
แต่ต้องส่องให้เห็นใช่ไหมเขาเรียกว่าต้องให้เห็นเงาหรืออะไรสักนิดนึงอ่ะ
ในตอนโต ใช่มันอยู่ใต้ มันอยู่ มันจะมีอยู่
ใช่ใช่ใช่คือขึ้นมาเป็นเม็ดเนี่ยอย่างที่เคยบอกว่าซันเก้สวยอะหายากถูกป่ะแต่ตัวนี้สมบูรณ์แบบเพราะว่า
ครับ
pattern 3ตอนแล้วก็ดูดำที่สะบัดเนี่ยที่ไหล่มีก้อนใหญ่ๆอันนึงถูกป่ะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยดูการกระจายเราลองทำตาเบลอๆมันแบบมันแปะแปะแปะได้แบบ
อ่า
สวยอะแล้วก็ผิวไม่ต้องพูดถึงวิง
ผิวดีแต่ผิวดีจริง
ผิวไม่ต้องพูดถึงก็คือผิวดีมากนะวิงนี่ขนาดเขาเรียกอะไรยังไม่ได้เปิดตะข่ายออกมาก็เขาเรียกว่า
ผิวยังสวย ตะข่ายมองใช่ไหม
สวยทะลุตะแกรง
ทะลุ สวยทะลุนะอันนี้อ่ะไปดูดิอันนี้เขาเอาอะไรมาลงไปดูน่าจะเป็นน็อต
มันมาละ
นะ โอ้โห นี่อันนี้เดี๋ยวก่อน
โห
มันคืออะไรไปดูป้ายก็รู้ โอ้โหนี่โคกุนะครับนี่คือโคกุนะครับ อ๋อเราจำได้ละ
Grand Champion Runner Up
ตัวนี้เดี๋ยวก่อน
พูดได้เลยครับ
ตัวนี้พี่ไม่แน่ใจแต่ ตัวนี้เหมือนเคยเห็นเป็นแชมป์อะไรสักอย่างเนี่ย
เคยเห็นแล้วครับ
ไม่ถ้าไม่แชมป์ก็แชมป์ที่ญี่ปุ่นอ่ะโมโมฮโร่ไอตัวนี้กล้าฟันธง
เหรอครับ
หรือไม่ก็คือแบบว่า ของคุณวิชาเจ้าของเมเจอร์เมื่อกี้เห็นชื่อแล้ว พี่เหมือนเคยเห็นไม่รู้ว่าที่เห็นที่ไหนแต่สวยสวยจริงๆเมื่อกี้เห็นนั่นน่ะเมื่อกี้ได้เตะตาแต่อันนี้ต้องบอกว่าต้องเป็นปลา
สวย แล้วดู
pattern เยอะที่แบบว่าที่คมกิฟ
ใช่แล้วดูวาง pattern ดิ
ใช่ คือ
ลงช่องพอดีอะ
คมกิฟใช่เดี๋ยวดูดิคมกิฟดูแต่ละเขาเรียกอะไรคิวาซาชินี่ไม่ต้องพูดถึงเลยคือคมกิฟ
ดูดี
น่ารักตัวนี้ เอ๊ะเดี๋ยวดูดิมันประเภทอะไรวะ ไม่แน่ใจว่า Grand Champ runner up อ๋อ
Runner up
เข้าใจละก็คือตัวนี้เขา bet กับซันเก้ตัวเมื่อกี้
อ่า
อ๋อ75บวก ใช่เหรอ
แต่แดงหนาตึบเลยนะ
เออ
สีดีมาก
พี่เดาว่าโมโมฮาโร่
เป็นไปได้ครับ
นะอันตัวนี้ล่ะ อ๋อยังไม่มาตายละมาไม่ครบสิโต้
นี่ยังไม่มา ปลายังขึ้นมาไม่เยอะ
ไม่เป็นไร กบ
มายังไม่ครบสิ มาไม่ครบเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว
ตอนนี้กรรมการก็ย
มีอะไรให้ดูอีกเดี๋ยวท่านผู้ชมอยากดูอะไรกรรมการยังตัดสินไม่เสร็จ
ังตัดสินไม่เสร็จ ใช่เดี๋ยวเรารอกรรมการตัดสินก่อนแล้วก็ไว้ยังไงเดี๋ยวค่อยเก็บภาพมาฝากเราลง ไลฟ์รอบนี้ก่อนแค่นี้ก่อนแล้วกันครับพี่นัทนะครับ
อ่ะ
ครับผม